ครับผม อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ อ่าทำเชือกสนตะพายงัวควายเนาะครับ อุปกรณ์อย่างแรกก็สิมี หนังยางครับผม หนังยางสิมีมีด มีเทียน มีไฟแช็ก แล้วก็มีขนาดเชือกครับผม แล้วแต่เราสิเลือกใช้ว่าสิเอาจักมิลจักมิลนะครับ ตามความเหมาะสมของเราเนาะครับ แต่ว่าคันเป็นงัวของผมสิเลือกใช้เชือกหกมิลเนาะครับ ควายสิใช้เจ็ดหรือแปดประมาณนี้ครับผม ครับผม อันดับแรก เราสิมัดเอาเชือกจาก ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็มาลนไฟครับ ลนไฟเก็บเชือกบ่ให้มันมุ่ยเนาะครับเนาะ โอเค แล้วก็ไม้เชือกออกครับ แล้วเราก็ลนเก็บเชือกอีกเทื่อหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ดึงสายในลงมาครับผม จากนั้นก็ลนไฟออกครับ หลังจากนั้นที่เรา แบ่งเชือกออกมันสิเป็นสี่เส้นเนาะครับเนาะ เอายางมามัด ปึ๊บ ครับผม มัดเพื่อที่จะให้มันเฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะ คันเราบ่มัดมันสิเฮ็ดยากเนาะครับ หลังจากนั้นก็วัดขนาดส่วนตัวผมเนาะครับเนาะ จะเอา ข้อนิ้วหนึ่งพอดีครับ อืม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ไม้ออก โอเค แล้วก็เชือกเส้นที่สองเนาะครับเนาะ เชือกเส้นที่สอง เชือกเส้นที่สองก็จะเอามามัด ไต่ลงมาอีกน้อยหนึ่ง แล้วแต่ขนาดเราเนาะครับสิเอาส่ำใด อ่า หมายถึงวงที่เราสิเลือกใช้เนาะครับ แล้วแต่ขนาดเราสิเอาส่ำใดเนาะครับเนาะ แล้วแต่เรามัก คันยังบ่พอใจเราก็หยับลงมาอีก คันอยากได้ใหญ่อีก อ่า ยังบ่พอใจเราก็หยับลงมาอีก คันอยากได้ใหญ่อีก อ่า โอเค ประมาณนี้เนาะครับเนาะ หลังจากนั้น แบ่งเชือก สองฝั่ง ฝั่งละสองเส้นเนาะครับเนาะ อ่า แล้วก็เอา สองเส้นหนึ่งอยู่ข้างเทิง สองเส้นหนึ่งอยู่ข้างล่าง ครับ สิประมาณนี้ เนาะครับ หลังจากนั้นก็เอาเส้นแรกเนาะครับเส้นแรกเส้นแรกที่อยู่ ทางซ้ายมือครับเส้นแรกเส้นเส้นนี้เลยนะครับเนาะ เส้นแรกเส้นนี้ เอาสอด สอดลงใต้เชือกนะครับเราก็หมุนหมุนเชือกไม้เชือกออก มันจั่งค่อยสอดง่ายเนาะครับเนาะ คันเราหยิบขึ้นได้เราก็หยิบขึ้นปึ๊บ สิประมาณนี้เนาะครับ เราก็เอาเส้นแรกที่ผมบอกสอด สอดลงข้างใต้ สอดปึ๊บ มันสิเป็นหน้าตาประมาณนี้ เส้นที่สอง เส้นที่สองก็สอด สอดข้ามตรงนี้ครับ สอดข้ามเส้นนี้ไปไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของเส้นถัดไป อ่าโอเค ปึ๊บ แล้วก็ดึง ครับผม อ่ามันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็อีกสองเส้นข้างล่าง เอามาต่อเส้นที่สองครับ เส้นที่ใกล้ที่สุดเอามาต่อเส้นที่สองที่เราสอดมา เราก็สอดข้ามเส้นอีกเส้นถัดไป สอดไปปึ๊บ โอเคแล้วก็เหลือเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ เส้นที่สี่เนาะครับเนาะสอดข้ามเส้นถัดไป ฟึบ โอเค หลังจากนั้นมันจะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเราสิเริ่มเส้นใดก่อนก็ได้ครับเส้นแรกเส้นสองเส้นสามเส้นสี่ เราสิเริ่มเส้นใดก่อนก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดครับผม อ่าแต่ก็ต้องเฮ็ดให้มันครบสี่เส้นคือเก่า อ่าเส้นแรกผ่านไป เส้นที่สองเนาะครับเนาะเส้นที่สองเฮ็ดคือเก่าครับเฮ็ดคือรอบแรกเลยครับ สอดข้ามไป ปึ๊บแล้วก็ดึงพร้อมครับ เส้นที่สาม เส้นที่สามก็ต้องเอาสอดข้าม สอดใต้เส้นนี้ สอดลงไป แต่ว่าเราก็ต้องดึงขึ้นก่อนครับอ่าดึงขึ้นปึ๊บ แล้วก็สอดลงไป ผมเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่บัดนี้ อ่าเส้นที่สี่ สอดลงไปอีกปึ๊บ อ่าจากนั้นเราก็บิดพร้อมครับ บิดให้มันเป็นเหลี่ยมครับผม มันจะค่อยงามโอเค บิด ครับผมดึงบิดดึงบิด โอเค ดึงบิด ดึงบิด อ่า มันสิได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับผม แล้วแต่เราเนาะครับเนาะว่าเราสิเอาจักขั้นเนาะครับเนาะ อันนี้สองขั้นก็สิหน้าตาประมาณนี้ครับ ส่วนตัวผมสิเอาสามขั้นเนาะครับเนาะ เฮ็ดแบบเก่าครับ ถักไปเรื่อยครับผม ตามสเต็ปแรกที่เราถักมาเนาะครับเนาะ เฮ็ดคือกันเป๊ะเลยครับ อ่า โอเค ครบทั้งสี่เส้นแล้วเรียบร้อย เราก็ดึงครับผม บิด บิด ดึงครบทั้งสี่เส้นเนาะครับ แล้วก็บิด โอเคเนาะครับเนาะ ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้ครับผม จากนั้นเราก็ตัดยางออกเนาะครับ ยางที่เรามัด คันเราบ่มัดไว้จั่งซี้เนาะครับ มันสิเฮ็ดยาก อ่า ครับ สิประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ลนไฟเก็บเชือกเนาะครับเนาะ คันเราพอใจว่าสิเอาจักขั้นจักขั้นแล้วเราก็ลนไฟเก็บเชือก เฮ็ดไปเรื่อยเนาะครับเนาะ จนครบทั้งสี่เส้นที่เราเฮ็ดมาเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปเรื่อย โอเค ก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ